ทำวิจัยนะคะก็คือ 1.5 Pro with Deep Research นะคะเหมาะสำหรับอาจารย์ เหมาะสำหรับคุณหมอ เหมาะสำหรับ งานวิจัยที่ต้องการความแม่นยำสูงๆอ่ะ นะคะมันจะหาจากข้อมูลจากไหนนะ Elsevier SciDirect นะคะจาก PubMed นะถ้าเราเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะคะมันจะหาข้อมูลได้ลึกมากๆแล้วมันก็จะเอาข้อมูลจากตัวนี้ค่ะมาให้ 1.5 Pro เขียน มันจะแยกกันนะ ตัว Gemini เนี่ยแยกกันคือตัวค้นหา with Deep Research มันจะไม่มีการแนบไฟล์เห็นไหมคะ มันหาได้เก่ง เก่งมากๆนะ รอ 10 นาทีกว่าจะหาเสร็จนึกออกไหมคะคงไม่ไหวนะ เมื่อวานคงไม่จบนะคะถ้าใช้ตัวนี้ แล้วก็มันจะมีฟังก์ชันเขียนก็คือ 1.5 Pro ในการเขียน ความสามารถในการเขียนก็พอๆกับ Claude นะพอๆกับ Claude นะคะ ก็ใช้ได้นานแต่ว่า ยังไม่แนะนำก่อน เดี๋ยวให้มันเร็วกว่านี้นะ ให้มันเร็วกว่านี้แล้วค่อยมาสอนนะ สร้างอินโฟกราฟิกนะคะ conceptual framework ระบุตัวแปรต้นตัวแปรตามพร้อมอธิบายความสัมพันธ์ ระบุ ตัวแปรต้น และตัวแปรตาม พร้อมอธิบายความสัมพันธ์
อ๋อแต่ว่าคนใส่ดีกว่ามันจะได้ส่งมา
โอเค นี่คือ prompt นะ คือจะให้มันสร้างภาพนั่นเองค่ะ โอเค
แล้วก็ต้องเอาข้างเคียงมาเป็นประกอบใช่ไหม
ใช่ครับว่ามันมี
นะคะ
มีอันไหน
ทางอาจารย์บอกว่า คนที่ทำ R&D ให้ทำเป็นแบบ quasi เนาะ นะคะ
ลองหาดูที
quasi อาจารย์อยู่ไหนเป็นแบบ one group หรือว่า two group อะคะ
ที่เลยจะลองทำแบบ
อาจารย์คะ เออ
อาจารย์
คะ
quasi อาจารย์ให้เป็นแบบ one group หรือว่า two group อะคะ
ได้ทั้งหมดครับ
อ๋อนะคะ ก็คือว่าถ้าให้ง่ายนะคะ คืออาจารย์ท่านบอกว่าให้ที่เนี่ยเป็นแบบ quasi เนาะ quasi มันจะง่ายกว่า R&D นะคะ ง่ายกว่า R&D นะอาจารย์แค่บอกว่าเออขอเป็น quasi เนาะ นะคะ ก็เป็นเราก็บอกเขียนวัตถุประสงค์ในงานวิจัยเป็นแบบ
ก็จะได้ TA ของ
quasi
ก็น่าจะได้นะก็อ้างนิดนึงถูกไหม
experimental research
อย่างเงี้ยก็จะได้
นะคะ แบบ One group อ่ะมันคืออะไรเนาะมันคืออะไรชักปวดหัวเนาะคือ quasi experimental research เนี่ยคือถ้าเราทำวิจัยแบบ R&D Research and Development เราจะต้องพัฒนารูปแบบ พัฒนากระบวนการการดูแลนะคะพัฒนากว่าจะได้อะค่ะมันต้องแบบประมาณ1 ปี แต่ถ้าเกิดว่าไอ้นั่นเราทำวิจัยแบบ R&D เนาะมันต้องมีการหมุนวงล้อ PDCA 5 ขั้นตอนนะคะกว่าจะได้รูปแบบนึกออกไหมคะเป็นงานวิจัย R&D เหมือนกับเราสร้างเราสร้างหุ่น CPR อย่างเงี้ยกว่าจะได้หุ่น CPR เนี่ยเราต้องทดลองถูกไหมสร้างทดลองสร้างทดลองถูกไหมคะอาจารย์แพทย์ก็เลยบอกว่าเฮ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเรามีแนวทางอยู่แล้วเรามีแนวทางเรามีรูปแบบอยู่แล้วเช่นเราไปคัดกรองผู้ป่วยวัณโรคในชุมชนเราทำมาอยู่แล้วนี่ถูกไหมเราคัดกรองผู้ป่วย screening triage เราทำอยู่แล้วนี่นะคะเราดูแลคนไข้ที่มีภาวะโภชนาการเกินเราก็ทำมาอยู่แล้วเราก็เอาแนวทางนั้นนะคะมาประเมินผลเอาแนวทางรูปแบบนะที่เราคิดว่าเรามีอยู่แล้วอะเนาะอาจจะสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ก็แล้วแต่เอามาประเมินผลมันก็จะเป็นในลักษณะของ quasi experimental research เอ้ยแล้วทำไมไม่เป็น experimental ใส่ quasi มาทำไมยุ่งยากคือถ้า experimental นี่มันต้องควบคุมตัวแปรแทรกซ้อนควบคุมตัวแปรรอบด้านเลยทีเดียวนะคะมักจะทำในห้องทดลองเภสัชอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเราเลยไม่ใช้ experimental เพราะว่าเราควบคุมตัวแปรก่อกวนตัวแปรอะไรเงี้ยไม่ได้เราก็เลยเพิ่มมาเป็น quasi ก็คือกึ่งกึ่งทดลองอ่ะเพราะว่าเราควบคุมตัวแปรได้ไม่หมดนะคะนะคะอาจารย์แพทย์ก็บอกว่าจาก R&D นะขอเป็น quasi พอนะคะเอาแล้วทำไมต้องเป็น one group เราใช้โปรแกรมแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงโอเคนั่นคือจบแต่ถ้าเราเป็น two group เราใช้โปรแกรมเราใช้แนวทางเอาแล้วกลุ่มทดลองกับกลุ่มควบคุมเราต้องแยกกลุ่มทดลองกับกลุ่มควบคุมอีกเนาะเหมือนกับเราให้ยาหลอกอะค่ะเราก็ต้องมีการทำ blinding เนาะคนไข้ไม่รู้ว่าฉันได้ยาจริงหรือยาปลอมโอ้ยุ่งยากอีกนะใครจะอยู่ในกลุ่มทดลองใครจะอยู่ในกลุ่มควบคุมแต่ความน่าเชื่อถือมันมากกว่าเนาะถ้าใครอยากจะทำ two group ก็ได้นะแต่ว่าเอาแบบง่ายได้ผลงานก่อนนะเป็นแบบ one group นะแบบ one group ก็คือมีโปรแกรมแล้วก็ประเมินผลลัพธ์โอเคไหมคะนะทีนี้เขียนวัตถุประสงค์งานวิจัยเป็นแบบ quasi experimental research แบบ one group โอเคไหมcopy prompt นะ
ก็ต้องสมัคร
prompt มีแค่นี้ค่ะ
ที่เสร็จแล้วก็ต้องสมัครอีกนะใช่ไหมพี่
Enter ได้เลย
อ๋อเราใช้ฟรีไม่ได้อ๋อต้องสมัคร
ถ้าใครที่ใช้มาตั้งแต่ต้นแล้วเนาะ
อีเมล
นะเขียนมาตั้งแต่ต้นแล้ว
ได้เลย
นะแต่ถ้าใครได้ไฟล์ใหม่ก็ใส่เข้ามาใหม่ นะเราก็ใช้ prompt เดิมเนาะ มันก็จะได้วัตถุประสงค์ นะคะ วัตถุประสงค์ก็จะเห็นว่าวัตถุประสงค์หลัก บางทีมันก็มีหลักมีรองบางทีมันก็ไม่มีหลักไม่มีรองก็ไม่เป็นไร นะคะเราก็จะได้วัตถุประสงค์งานวิจัย นะคะเพื่อพัฒนาแนวปฏิบัติในการป้องกันการเกิด VAP ในหอผู้ป่วยอายุรกรรมนะวัตถุประสงค์รองนะคะก่อนและหลังการใช้แนวปฏิบัติ ก็เปรียบเทียบความรู้ก่อนและหลังศึกษาความพึงพอใจ จะเอากี่หน้าดี สัก2หน้า A4 แล้วกันนะ2หน้า A4 ห้าม Enter ถ้าครูหลินไม่บอกให้ Enter